สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแบมบี้ IKTV เหมือนเช่นเคยนะคะ ก็จะรีวิวของเล่นแบบเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้แบมบี้จะมารีวิวสปริงค่ะ หน้าตาสปริงของก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตอนเล่นก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแบบมันพังง่ายค่ะ ประกอบยากนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากลองเล่นก็ ไปแบบว่าไปแบบซื้อที่โลตัสติวานนท์ที่ร้าน 20 บาทของที่นั่นก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเด็กที่โรงเรียนคลองเกลือมาดูคลิปนี้ก็ไปซื้อที่โรงเรียนคลองเกลือก็ได้นะคะ เพราะว่าแบมบี้ก็เคยเป็นเด็กโรงเรียนคลองเกลือมาก่อนค่ะ นี่แหละเหตุผลที่ได้ไปซื้อนะคะ แต่ที่ไปซื้อมาร้านที่ไปซื้อคือที่โลตัสติวานนท์ค่ะ อันนี้ที่ไปซื้อมา อุ้ยพังอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปให้พ่อบีมแก้ให้แล้วกันนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมมาติดตามและอย่าลืมมาติดตามช่องแบมบี้ IKTV กดไลค์กดทุกอย่างที่มีบนโลกนะคะ แล้วก็ที่ห้ามกดอย่างหนึ่งคือ dislike ค่ะ ส่วนคนที่เข้ามาใหม่ก็โปรดรับชมคลิปที่เราถ่ายกันไปเยอะแล้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ สวัสดีค่ะ